สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ อุ้มแรกครับ อุ้มแรก น้องใหม่อูป๋าเหลาอุ้มแรกเลย จะเทข้าวออกวะนี่ลูกพี่ ป๊าด แกเบาเครื่องไหม แกเบาเครื่องเหมือนยังเงียบเนาะ ฟังเสียงครับ
โอ้ ตามตาม เขาได้เขาสวยอยู่วะ รถที่ยังเฮ้ย
ฮะ
รถที่ยังก็เป็น
ยังว่านี่ไม่ได้ยินเสียงแหมมันเป็นอะไรมันมันห่างบ่
มันเออมันมันไล่เบาหมด
โอ้ เบิ่งแม่ครับมันมันเสียงคอยพูดไหมมันมันห่างบ่ ฮึ ฮึ
เนี่ย
คือว่าสั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่บ่บ่ แต่น้อยๆลูก บ่แม่นบ่แม่น ไม่ผิดแล้ว
เออ แค่เขามาถึงข้างเนาะ อุ้มแรกครับอุ้มแรก
เอาครับโยมมันจะคิดมึงคุณบ่คุณ ว่าบัง โอ้เดี๋ยวรถมาตั้งแล้วอยากจะลองเว้ย
เฮ้ย
บางทีเห็นเบิ่งเขาออกก่อน
โอ้ อาจารย์ฝาบ่ปิดนะ
มันได้หลายแล้วมัน
โอ้
เอาเนี่ย
ฮะเรื่องมันใส่อยู่
กูเนี่ย
นั่นนั่นนั่น
เอาหัวนี่น้อยนึงวาดบ่รู้เป็นหยัง โอ้มันรวมอยู่ด้วยนี่นายยุ่มมุม
เฮ้ย ของซ้ำนี่
โอ้ยก็เฮาฮู้คนขับอีบ้ากูก็โจ้กูอยากเขาได้คลิปนี่เนาะ เอ
<laughs>
อ
แล้ววันนี้ครับว่ามื้อนี้เอาแล้ววันนี้
โอ้ยพระเจ้าเว้า
แน่นอน
มาสิพ่อมือกู
บื้อ
เออขนาดกวกบ่หมุนเลยนี่ ว่า ไล่เบาเกินไปเนาะ
เออมันเบาโพด
แม่บัว
นั่นล่ะมันมันผสมศักดิ์ศรี
บ่ต้องสี
โอ้เงียบโพดว่าแม่นดับเครื่องแล่นเนาะ
โอ้ยไอ้ล่ะกูกูละเมียล่ะโอ้ยผู้ใดก็ซอยกูเนี่ย
สายเดือด
ไหนผู้ดำนะ
โอ้ยเออ
ผู้ดำนะ
เออ
หกล้อมาแลนตัวหกล้อเขาถ่าแลนกับมีเนาะ
บ่ก็มันน้อยเนาะก็เรียนเจียมมื้อนี่มื้ออื่นนี่เนาะ
ในในมันก็มามันใส่ขวดขาวแห้ง
รถผู้ใด
มันก็บ่บอกบ่ที่แรกก็มันเขาจะเอารถไปใส่เอง
รถวิวนะ เดี๋ยวปิดฝามึงนี้ก่อนครับ สมหวังยันเขามันหล่นรถก็เลยเอาออกอันน้ำ
เออ เออวัง เอาล่ะปีเตอร์ละมึงไปบ่ได้เดี๋ยวกูจะซอยบึงกันนี่ก่อนเราเข้าก่อน
เฮ้อ รถเบิดคันสตาร์ทบ่ติดนะ
เอาก็อย่าว่ารถมุกกูนี่สตาร์ทข้างล่างอย่างเดียว อืม
ระบบสายจิ้มครับ โอ้แย่อยู่แบบนี้
เรื่องอะไรวะ
แต่ปานนั้นว่าสิขายแปดแสนเก้าแสน
จำไว้เนี่ยละทางมันนั่น มันไปปั่นกลับขึ้นมันแหงดังแห้งแล้วเนาะ
ปั้นปั้นทางไหนก่อน
เมื่อกี้ปั่นผิดทางกันไม่สั่นแห้งเออเมื่อกี้ปั่นไปทางหน้า
ทางหน้า อืม ซ้ายมือนั่นตาม
เบิ่ง
เขาอีกเอาอีกโหดตรงนี้ก็ได้
ใช้เคียงรถเก๋งหมดนี่ยังไง <laughs> โอ้มันคือสั่นแห้งแต่ว่า
เร็วแห้งเลย เอาบางทีเขาต้องยิงยิงปลายตัวไหมไหม บางทีเฝ้ามันย้อนไหม
ครับ
เอาน็อตยิงตรงเลย
ฮึ
เอาสั้นเนาะ
ผมรอไปคนเขาอีกขั้นหนึ่งครับ
เจ้าเจ้าบอกมันไปทางนี้เด้อ หน้าปูห้อมฮะ เออไปทางนี้แหละทางหน้าปูห้อมนะ
ปุ่มเหล็ก ก็จะขลุกขลักนิดนึงครับแต่ก็ สบายครับพี่น้อง เนี่ยเมื่ออาจารย์ใหญ่นั่งคัดสมาธิพร้อมอ่ะ <laughs>
กูแผนกไล่เบา
เออ
บอกปาบอกตัวดมนี่ได้แก้ผ่านยังมาสั่น
เออถ้าเออถ้าบ่ผ่านให้โทรมา
เออ อันนี้ เออขนาดดีนะอันบ่อันบ่ตอดหัวก่อเป็นแลนดูดเลยเฮา
<laughs>
อ่ะหันหน้ามากูหันไปได้เลยเนี่ย เออกูเป็นยังไงตัว
โอ้ย
โอ้ย กูว่ากูทำได้เติ้งขับรถดับเติ้งขับรถเกี่ยวสามคัน
เออเขาบอกว่าเพชรเจริญผ่านยังตาบ่ผ่านบอก
ยกมาเลยยกมาเลย
เออ
เอานี่ขนาดว่ามันไม่มีของเลยตามจริงเฟื่องมันจะไหลกว่านี้ พูดมาให้มันรีบเขาเล่ย
นี
โอ้ย
แกทำได้แกทำได้แกคุยได้ครับปลาเรานี่
ให้ละแปดร้อยเด้อนี่
ดูครับไม่ได้ยินเสียงเลยนะ
ให้ละแปดร้อย
โอ้เงียบดีแห้ง
นี่ล่ะนี่ ถังเนี่ยมันอยู่น้ำรถตัวนี้
ไม่ใช่
รถกลัวว่าเขารีบ
เออ
เออ ได้เบิด
ได้เวิร์ดเขารีบก็ได้
เขารีบก็ได้
เออ
งากันนี่นะ
เออขังบ่จะว่า
บ่โอ้ยกับเบิ่งแน่นอนมันไม่ยอดเขา มันจะเกี่ยว
เบิ่งครับเกี่ยวให้นั่นให้หนึ่งนั่น กับเกี่ยวมีสองสามรอบ โอ้ได้เขาต่างหลายได้นี่
ไม่ได้หลายเติบเลยเนี่ย
เออ ให้พุ่นขามไปอยู่บ่ป๋า
โอ้
ขามไปทั้งพุ่นอยู่บ่
ถามไปพุ่นแล้วเนาะเขาจะเลี้ยวพุ่นแล้วเขามา
ฮอดฮอดพุ่นนะ
นี่ที่ไหนหู้นี่
ฮะ
ซื้อหู้นี่แล้วนี่
โอ้นี่นะ
เออ
โอ้ปลาเราซื้อหรือเปล่านี่ ฮอดพุ่นเลยนะ
ก็ได้พวก
โอ้ที่มาซื้อปีนี้นะ โอ้ เนหน้าบ้านเราครับ
บัดสุดท้ายก็ติดเชือกนิดหน่อยสิแหละ
โอ้ เขาเมื่อเราคือสันแห้งเด้
บ่คือ คือเข้าก็หายดอก
อ่า
แต่ว่าว่าตอนที่มันที่เข้ามันย้อนไหมน่ะ
ครับรถมันจอดไว้ตั้งหลายปีเนาะ
เออ โอ้โห
พอพอจะคอยไปปั่นรอบหลัง
มันเฮ็ดผิดทางน่ะตัวนั้น เขาต้องเอาดันออกขึ้นเอาเดินดันเดินหน้าลง มันจะแม่น
โอ้อันนี้มันกลับทางเห็นหมดแล้วนะ
แม่นน่ะเห็นบ่น่ะ ลงเขาต้องดันทางหน้าแม่นบ่
เออ
เออ
โอ้อันนี้ลงดึงถอยหลัง
แม่น
กลับซ้ายก็ได้หรอวะ
เออแต่ว่าถ้าบางคนคนใหม่เขาไปเฮ็ด
มันบ่ถึงเนาะ
ระบบ เออระบบมันมันแห้งแม่นบ่เกิดเร่งเกียร์อยู่แห้งนี่
ซ้ายแตก
เออบ่แตกกับมื้อนั้นวิ่งเบิดแล้ว
<laughs> เอาไปจวดต่อวะนี่
มันรถหยังเฮ้ยแต่ว่าดีแม็กก็บ่แม่นเนาะ
โอ้กันว่าดีแม็กกับโมแมนเลยนะ
ว่าตีโลก็บ่แม่น
เออมันไม่ได้ได้มันคุยได้ได้มันอ่ะ
เออ ได้เป็นสู้ว่าเป็นสู้
<laughs> เออเออเออ
แตกเลยเนาะ
โอ้ ไปแล้วครับ โอ้แก้วแก้วแก้ว
นั่นๆเห็นบ่เห็นบ่น่ะ
โอ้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 
อย่าโทษเด้อบ่แม่นกูเด้อ
เออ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 
โอ้ยปวดไปเนาะ ตามจริงเขาเร่งตามนี่ตัวแหละ
โอ้
ไปวิ่งวิ่งวิ่งเรื่อยไปเต็มสปีดเลย
มันสายแห้งเนาะ
เออ
เดี๋ยวค่อยเอาไปแก้ให้ให้ให้หูว่าแพ้ได้ก่อน
ว่าตัวตะวินอันเดียว
ทดปิ้นตัวหนาแล้วเลยเนาะ
เออ
ผมว่ามันผ่านแล้วเด้อเนาะบ่า
ไม่ กับกับอะไรคือ
อันนี้กล้องใหม่เด้อพี่น้องกล้องใหม่เด้อปลาเรานี่
นะ
กล้องใหม่เด้อนี่
แม่บ่
แม่นไปดาวมาเอาหันนี่มานี่ถ่ายปลาเราโดยเฉพาะเลย ไปดาวมานี่ถ่ายคลิปแรกเลยเด้อหัน ถ่ายลงกันนี่
บ่มันสิมันเสียงดังกว่าเพชรเจริญเขาอยู่หรอวะ
ประเดิม เฮ้ย รถห่างมันก็รถใหม่เนาะ โอ้รถเก่าเงียบซ้ำนี่ ซ้ำรถใหม่เนาะ เบิ่งขี้ลายดอกบ้านนี่ทำไมเบิ่งว่าเงียบปิดเลยเนาะ
ขนาดลูกปืนเก่าเนี่ยบ่มันลูกปืนใหม่ให้เขาจำ
เออฮึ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 ไปแล้วครับ
กินหมดเลยว่ะ เอาแต่รถน้ำให้กินนี่
เนาะ น่าจะเอาให้เบิดเลยนี่หมองนี้มันอันตรายเด้อนี่ ไปแล้ว เอาไปใช้กับไป
ไป
เออ หน้าหลอกป้าดแกขังแกเอารถใหม่มาลองหน้าหลอกว่ะ สุดจัดประหลัดบอกอ่ะเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ